อย่าไปพาดพิง อย่าไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ หาเรื่องหาราวใส่ตัวเอง สุดท้ายก็โดนกรรมตัวเองมาเล่นงาน มันอยากจะยัดเยียด คนนู้นผิด คนนี้ผิด เห็นไหม เขาพยายามใส่ความ สงสัย ผิดหรือเปล่า ทำแบบนี้ผิดไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาพยายามจะยัดเยียด ให้อะไร ให้คนอื่นเขาได้รับโทษไง แต่พอเขาไม่โดนแล้วตัวเองกลับโดนนะสิเนี่ย FC พอเขาไม่โดนตัวเองก็โดนไป สุดท้ายก็ตัวเองก็ไม่รอด โอ้ น่าหนักนะ เอ็ดว่าเนี่ยหนักงานนี้ แล้วก็อันนี้อีกเหมือนกันที่สี่กอเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องที่เรื่องอะไรนี่แหละใน FC นะ ดูแล้วเนี่ย ใครผิดใครถูก เดี๋ยวระบบเขาก็เข้ามา เดี๋ยวก็รู้ว่าผิดถูกยังไง เดี๋ยวรอระบบ ถ้าระบบเขาเข้ามาก็จะเคลียร์ให้ได้นะครับ ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกที่ผ่านมา ถ้าผิดมันก็คือผิดนั่นแหละ คุณไปแก้ต่างยังไงมันก็ไม่ถูก เอาจริงๆ สุดท้ายก็ต้องรับกรรมไปก็คือ ก็ต้องโดนปรับไป โดนปรับไป ถ้าไม่มีตังก็เข้าไปอยู่ข้างในไง แบบชาวบ้าน ถ้ามีตังก็รอด ก็รอลงอาญาไป โดนปรับถ้าก็รอลงอาญาไป ถ้าใครโดนซ้ำๆซากๆบ่อยๆก็อาจจะไม่รอนะ <laughs> อาจจะไม่รอ เพราะมันดี มันเยอะเหลือเกิน มันถี่ มันบ่อยไง มันซ้ำ มันเดิมๆไง เดิมๆก็แสดงว่าเขาบอกว่า เฮ้ย มันไม่เข็ดนี่หว่า ครั้งก่อนก็ให้อนุโลมไปให้แล้วนะ ครั้งนี้ก็ยังมีมาอีกอย่างเงี้ย ก็ต้องโดนจริงๆ ต้องโดนจริงๆ เห็นไหม ก็ช่วยไม่ได้นะครับ โดนก็ต้องว่ากันไป แล้วจะหาว่าคำว่ากลั่นแกล้งมันเป็นไปไม่ได้ FC ถ้าไม่ผิดเนี่ย อย่าไปเรียกคำว่ากลั่นแกล้งนะ ถ้าไม่ผิดนะ ไปเรียกว่ากลั่นแกล้งไม่ได้ เพราะว่าต้องไม่ผิดถึงจะว่ากลั่นแกล้ง เขาจะต้องไม่ผิด แต่ถ้าเขาผิด ไม่มีสิทธิ์ไปพูดว่ากลั่นแกล้งนะ มันผิดไง <laughs> มันผิด ความผิดมันสำเร็จแล้ว มันผิดแล้ว ก็ต้องคำว่ากลั่นแกล้งมันไม่เกิดขึ้นแน่ๆ พอเขาเห็นคนเนี่ย สมมติเราเดินไปเนี่ย เห็นคนกำลังขโมยของเนี่ย แล้วก็ไปแจ้งคนอื่นนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ย มีคนขโมยของอยู่นะ เราไปกลั่นแกล้งเขาได้ไหม ไม่ได้กลั่นแกล้งนะ เราเห็นเขาทำผิด แล้วก็ต้องไปบอกคนที่เขามีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ให้มาดำเนินการ มันก็ถูกต้องเลยไง ก็เรียกว่าพลเมืองดี ไม่ใช่พลเมืองร้ายนะ อยู่ๆจะไปยัดเยียดให้กันให้มีความผิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ FC มันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาพยายามยัดเยียดมาตลอด ทั้งอุปนิสัยนะครับเขาก็พยายามยัดให้ว่าเป็นคนอย่างงู้นเป็นคนอย่างนี้ไม่ดีแล้วก็เป็นคนทำความผิดนู่นนี่นั่น มนวิภานะครับสวัสดีครับผม แต่สุดท้าย ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เขาพยายาม เสนอสังคมไง นะเสนอสังคมว่าเนี่ยมีความผิดคนนี้คนนี้ไม่ดีคนนี้มีความผิดนะ นิสัยไม่ดีตั้งแต่แรก มันเหมือนกับ เป็นตัวก่อวอร์ดขึ้นมา ก็ต้องมีความผิดแล้วคดีหลักจะต้องโดนเพราะนิสัยไม่ดีมาแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะพยายามสื่อให้มันออกมาในรูปแบบนั้น แต่ตอนนี้เขาได้รับผลกระทบตรงนั้นแล้วแอดเชื่อนะครับเขาได้รับผลตรงนั้นแล้ว เขาจะได้เห็นว่าที่เขาก็ทำอยู่ทุกวันนี้มันผิดพลาด คนเรามันต้องรู้สึกตัวเองบ้างละว่าที่ผ่านมา ไป ใส่ร้ายใส่ความเขาเนี่ย มาสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง จะไปยุแยงตะแคงรั่ว ให้เขาทะเลาะกันนะ FC นะให้เขาแยกจากกันให้เขาทะเลาะกันให้เขาผิดใจกันแต่สุดท้ายตัวเองก็แยกอย่างเดียว <laughs> แทนที่จะให้เขาแยกแต่ตัวเองกลับโดนซะเอง กลับแยกซะเอง เห็นไหมแต่ก่อนนี่เห็นไหมเขาเคยตำหนิเคยว่าอยู่ ว่าเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นฉันฉันเลิกไปแล้วอย่างงู้นอย่างงี้เห็นไหมโอ้ถ้าเป็นนิสัยอย่างงี้ฉันเลิกแน่นอนนะเห็นไหม ต่อมาก็ตัวเองก็ โดนเรื่องนี้เข้ามา เลิกเพราะสาเหตุอะไร สาเหตุเพราะว่าเขาทำความผิดเหรอ มันก็ต้องถามตรงนั้นใช่ไหมเขาทำความผิดเหรอ ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย แล้วมันจะผิดได้ยังไง นั่นเนี่ย ก็จัดฉากจัดอะไรขึ้นมาไงสวัสดีคุณส้มด้วยนะครับผม สุดท้ายก็ต้องหนีนะครับ FC นะก็ว่ากันไปนะตรงนั้น แยกจากกันไปก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต อยู่กันไปตามอัตภาพ ไอ้คำที่ว่าจะย้อนกลับไป ใหม่ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก นะ แอดเชื่อนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ในเมื่อเขาถอยออกมาไกลขนาดนั้นแล้วเนี่ย นะพูดถึงอดีตนะอดีต ไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับไปและอนาคตก็ไม่เกิดด้วย บอกได้เลยว่าอนาคตเกิดยากมาก ใครจะมาเสี่ยงใครจะมาเสี่ยงอยู่ตรงนี้ ไม่มีหรอก ทุกวันนี้แอดยังไม่เห็นเลย ไม่เห็นเขาทำอะไรนะเห็นเขาทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ไม่เห็นเขา เปิดกิจการเปิดอะไรเป็นทางการเลยไม่เห็นมาทีไรก็เงียบกริบ มาหรือว่าเขาขายช่วงตี 5นะครับนะ6 โมงเช้าก็เลิกแล้วอะไรอย่างนี้นะ <laughs> มันจะง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ ขายแค่พระใส่บาตรเฉยๆนะ พอพระไปแล้วก็เลิกโอ้มันจะ work ขนาดนั้นเชียวเหรอง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอแอดไม่อยากเชื่อเลย แต่มาทีไรไม่ว่ากลางวันนะครับเย็นหรือกลางวัน สายๆนะก็ไม่มี เงียบ เหมือนเดิม ไม่เห็นมีวี่แววนะครับ ผ่านประจำก็ไม่ได้มีวี่แววไม่เห็นอะไรสักอย่างเงียบกริบ มันก็แปลกดีเหมือนกัน นะแต่ว่า ก็ดูต่อไปนะครับว่า ไปได้แค่ไหนยังไง มันไม่เหมือนเก่าแอดบอกได้เลยไม่เหมือนเก่า งานนี้ยาก ลำบากกว่าเดิมเยอะ บอกแล้วว่าต้องการที่จะทำธุรกิจแบบนี้นะ ไปที่ของมันเลยไปที่แหล่งไปแหล่งของมันนะ ไปตามตลาดนัดตามอะไรอย่างเงี้ยแอดว่ามันจะ work กว่า ตามตลาดนัดเนี่ยมันใช่เลย เพราะว่าคนยังไงมันก็เดินไง เดินยังไงมันก็มองเห็นถูกไหมมันเดินกันอ่ะแล้ว ของขายเยอะๆเนี่ยมันก็น่าซื้อ เยอะแยะนู่นนี่นั่น แต่อย่างนั้นนะมันโดดเดี่ยวไปนะเอ็ดว่า โดดเดี่ยว <laughs> เอาจริงๆนะ มันโดดเดี่ยวแล้ว มันแข่งกับรถนะรถมันวิ่งเร็วนะ มันไม่ได้ค่อยๆวิ่งนะมันวิ่งฟิวฟิวฟิวเป็น90 80 90นะ วิ่งระดับนั้นเลยแล้ว มันเห็นแวบนึงมันก็ไม่ทันแล้วมันเลยไปทีก็ครึ่งกิโลนะ <laughs> แล้วมันไม่มีทางที่จะหวนกลับมาแล้วมันก็เลยไปเลย เลยไปเลย ไม่กลับมาแล้ว เพราะว่ากลับไม่ได้เพราะมันเป็นทางสวนมันไม่ใช่แบบทาง ถอยหลังมาได้ที่ไหนนะไม่ได้ มันเป็นทางสวนอันตรายนะ สวนเลน ก็ต้องเลย แล้วก็ไม่ ได้จุดเด่นจุดอะไรเลยนะครับบอกได้เลย ยากแอดดูแล้วก็ค่อนข้างยาก นะ ลงทุนไปนี่ก็ลำบากแล้วล่ะลงทุนมันก็จะหายแวบหายแวบ สมมติลงทุนไป500เนี่ย จะขายได้500ก็คงยากว่าง่ายๆเอาแค่ทุนคืนอย่างเดียวเนี่ยก็ยาก ไม่เหมือนเก่าเอาพูดง่ายๆ มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ตอนนี้เข้าสู่สภาวะ ตึงเต็มที่เลย ตึงทางด้านตรงนี้แหละ ก็ว่ากันนะครับ นี่แหละก็เป็นผล งานนะครับ มันถึงตอนที่ ต้องลำบากแล้วว่ากันอย่างนั้นนะครับสวัสดีคุณกาญจนาด้วยนะครับผม คุณนิทยานะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทักทายกันนะครับ FC แต่ยังไงก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับ คุณปิ่นทวนนะครับสวัสดีครับผม ทักทายนะครับ <coughs> คือเราผ่านบ่อยๆผมก็เห็นเราก็จะดูการเปลี่ยนแปลงไงดูการเปลี่ยนแปลงว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนยังไงก็เดิมๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดิมๆเดิมๆ แต่ที่แน่ๆนะ FC นะ แอดเห็นที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ นะครับ เขาสร้างแล้วเขามุงหลังคาแล้ว <laughs> เดี๋ยวคอยดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มุงหลังคาแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว แอดเห็นแล้วมุงหลังคาเปลี่ยนแปลง มีการเพิ่มเติมนู่นนี่นั่น เดี๋ยวดูที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงต่อไปเดี๋ยวค่อยดูกัน แต่แอดเห็นแล้วว่าเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น นะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ FC ค่อยดูว่าสรุปแล้วจะยังไงแบบไหน เดี๋ยวขอให้ระบบเข้ามาก่อนระบบเขาก็คงจะมา ช่วงใดช่วงหนึ่งแต่แอดไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ยังไง <coughs> แต่ถ้ามาก็นะรู้เรื่องนะ รู้เรื่องแน่ๆว่าที่นี่เขามีการขยับตัวแล้วนะ เคลื่อนไหวแล้ว แล้วก็พยายามสร้างต่อไงเพราะว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเขาก็จะสร้าง จะสร้างไปเรื่อยๆสร้างต่อนะครับ ถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไรเขาก็สร้างของเขา แต่เราก็เห็นแหละว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่นี่ <coughs> แต่จะถูกผิดก็ว่ากันไปตามนั้นนะไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวรอให้ระบบเขาลงมานะครับก็ว่ากันไป ก็ตามนั้นนะครับ FC เดี๋ยวไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวแอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับขอบคุณ FC ท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์หน้านะครับไลฟ์ต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลง ทานข้าวก่อนขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ